จิงเถียนก็โดนปรับเงินเป็นจำนวนมากจากการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าที่โฆษณาเกินจริงนั่นเอง เธอก็ถูกปรับ 7.22 ล้านหยวนหรือประมาณ 37 ล้านบาทนะครับ และบริษัทผู้ผลิตสินค้าก็ถูกปรับด้วยเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีการยึดของกลางที่เป็นสินค้าที่โฆษณาเกินจริงอีกด้วย จิงเถียนถูกปรับเนื่องจากว่าโฆษณาสินค้านั้นอ้างสรรพคุณเกินจริงว่าสามารถป้องกันการดูดซึมไขมันและน้ำตาลได้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นจิงเถียนก็ได้ออกมาแถลงการยอมรับผิด และยืนยันว่าจะไม่ร่วมงานกับผลิตภัณฑ์ที่โฆษณาเกินจริงนี้อีกต่อไป การกระทำของจิงเถียนก็ทำให้เกิดการแก้ไขกฎหมายการโฆษณาของจีนโดยเพิ่มบทลงโทษสำหรับดาราที่ร่วมโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่ไม่ผ่านการรับรองนั่นเองนะครับ ส่วนจิงเถียนนั้นก็เป็นนักแสดงแถวหน้าของวงการบันเทิงจีนเลยนะครับ มีทั้งซีรีส์และภาพยนตร์ที่โด่งดังมาแล้วมากมาย เธอได้ร่วมงานกับฮอลลีวูดมาแล้วหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะไม่มีข่าวว่าถูกแบนจากวงการบันเทิงจีนโดยตรง แต่ก็ทำให้ผลงานทางการแสดงและเส้นทางในวงการของเธอนั้นสะดุดเลยทีเดียว ณ ปัจจุบันนี้ก็ทำให้เธอนั้นห่างหายจากวงการบันเทิงจีนไปอย่างมากเลยนะครับ